เอ้ยหนูถ่ายวิวอยู่
เอาเหรอ
ว้าว เล่นไปหลายชั่วโมงแล้วอะ
ฮะ
เราเล่นเป็นชั่วโมง
แล้วเหนื่อยไหม
อยู่กับพี่ไม่เหนื่อย
จริงเหรอ จริงเปล่า
จริงแต่ผมหนูปลิวมากเลยตอนเนี้ย
จับให้ล้มนะ
พี่โต ดีๆเดี๋ยวจะล้ม พี่หนูดำหมดแล้วเนี่ย พี่คะเบาๆ
หนูกลัวดำหรือกลัวพี่ไม่รักหนูเลือกอะไร ตาหนูขับตาหนูขับ เข้ามาเสียวอ่ะ ถ่ายเลย ลางถ่ายเลย เบสโชว์มาดิโชว์ skill เนี่ย
เห็น
เห็นเห็นหนูได้ไง
เห็นหนูในแว่นพี่ด้วย
ไม่ได้ดิหนูอยู่ในสายตาพี่เท่านั้น มาขึ้นมา
อะไร เอ้ยหนูถ่ายวิวอยู่
เอาเหรอ
ว้าว เล่นไปหลายชั่วโมงแล้วอะ
ฮะ
เราเล่นเป็นชั่วโมง
แล้วเหนื่อยไหม
อยู่กับพี่ไม่เหนื่อย
จริงเหรอ จริงเปล่า
จริงแต่ผมหนูปลิวมากเลยตอนเนี้ย
จับให้ล้มนะ
พี่โต ดีๆเดี๋ยวจะล้มพี่ยืนขาเดียวเหรอคะ อย่างเฟี้ยว โอ้โห พี่หนูดำหมดแล้วเนี่ย พี่คะเบาๆ
หนูกลัวดำหรือกลัวพี่ไม่รักหนูเลือกอะไร หนูร้องเพลงให้พี่ฟังหน่อยดิ
ไม่มี พี่ต้องร้องให้หนูฟัง
ร้องเพลงให้พี่ฟังหน่อย
พี่ต้องร้องให้หนูฟัง
เอาเพลงอะไร
โอ๊ยหนูจะไงายหลังโอ๊ย
เอาเพลงอะไร
เพลงอะไรก็ได้
เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิด เป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิด แค่ได้รักเธอต่อไป เพราะทำอย่างไรก็ ห้ามใจไว้ ไม่ได้ เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิด เอาไงต่อ
ไม่สนเธอ
ตอนสุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิด เธอไม่รู้ไม่เป็นไร ขอแค่ให้ใจ ได้แสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีต่อเธอ พอแหละ หืม
เย้ถึงบ้านแล้ว
ถึงแล้ว
พี่ตองฝากเสื้อหน่อยครับ
ฮะ
ฝากเสื้อหน่อยเร็ว
นี่เลยครับ Seasonal นะครับ นี่ ก็เปิด pre-order เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไป
ซื้อกันเยอะๆนะคะ
ถูกต้อง
ค่ะ เพื่อให้เบสนะคะ ได้ไปดินเนอร์ หนูจะได้ไปกินข้าวบนดาดฟ้าหนูอยากไปกินข้าวบนดาดฟ้าหนูจะได้แต่งตัวสวย
ไปซื้อได้เยอะครับ เพื่อน้องมั้ง
นี่ โอ้ไปซื้อกันเยอะๆนะคะ เสื้อสวยนี่ ผู้หญิงก็ใส่สวย ฝากด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายเร็ว
มาฉีดก็เหมือนแบบการมีเรามีภูมิ โอ้โห โอ้โห